สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าทัยก็มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดโตชิงิค่ะ เป็นเทศกาลดอกไม้ค่ะ เป็นดอกทิวลิปตอนนี้พอดีญาติป้าทัยมาจากเมืองไทยมาเที่ยวเขาเช่ารถมาป้าทัยก็ติดรถมาด้วยค่ะ มีดอกไม้หลากหลายค่ะหลายอย่างค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นค่ะ ค่าบัตรเข้าไปชมตอนนี้ก็900 เยนค่ะ ราคานี่จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ช่วงเทศกาลของดอกไม้ค่ะ ดอกทิวลิปก็จะมีหลายสีเลยค่ะ สีชมพู สีส้ม สีเหลือง และมีดอกไม้อย่างอื่นด้วยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างในก็จะมีที่นั่งให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีค่ะ ไม่มีแดดเลย ก็สภาพอากาศมัวๆก็เลยถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ดอกไม้บางอย่างก็มีลักษณะแปลกดีค่ะเพื่อนๆและอันนี้เป็นยาวๆคล้ายๆหางกระรอกเลยค่ะ ดอกสีนี้ก็สีชมพูนี่ก็สวยมากๆเลยค่ะ จะมีสีขาวด้วย ข้างในก็สวยดีค่ะ จะมีหนองน้ำแล้วก็เป็นสวนใหญ่เดินดูได้ไม่เบื่อค่ะ นี่คือดอกวิสเทียเรียภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าดอกฟูจิค่ะ ยังไม่บานทีนะ เดี๋ยวป้าทัยจะพาไปแลต้นใหญ่มาเลยค่ะ อันนี้ยังต้นยังเล็กอยู่ น้องสาวป้าทัยหน้าเหมือนกันไหมคะ มาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึก ซากุระต้นนี้มีดอกเป็นช่อๆห้อยลงมาสวยดีค่ะกำลังบานเต็มที่ค่ะ แต่บางต้นก็ยังตูมอยู่นะคะ ยังไม่บาน ข้างในนี่ก็เป็นสวนกว้างพอสมควรค่ะ พอได้เดินค่ะ มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่ไหมคะที่ป้าทัยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปแลต้นวิททีเรียหรือว่าวิททีเรียค่ะ ต้นย่อยมาเลยค่ะต้นนี้วิททีเรียเนี่ยก็จะเป็นพืชในสกุลไม้ดอนะคะ ในพืชวงทั่วพืชที่มีฟักซึ่งเป็น1 ใน 10ของสายพันธุ์ไม้เท่าด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมมาเที่ยวนะคะที่จังหวัดTochigiค่ะวันนี้ป้าทัยก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ